ส้มตำยายเพลิง ส้มตำยายเพลิงคือสิมาอยู่ไกลแต่มันบ่พี่น้องเอเลยเนาะอื้อหือ โอ้น้ำแดงใจวายพี่น้อง มันพริกปั่นพี่น้อง อือหือเสียงกรอบสะเทือนหูเลยไหม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอก็สองพาแซ่บชวนชิมของน้องอีกแล้วมื้อนี้สิพามากินส้มตำยายเพลิง ส้มตำยายเพลิงคือสิมาอยู่ไกลแต่มันบ่พี่น้องมาจากมาอยู่เยอรมันบ่แม่นสิเอาสูตรเพิ่นมาเฮ็ดพี่น้อง นี่ สูตรเส้นแบบเส้นเป็นตอนๆตำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จักหน่อย สองสาม ชั่วโมงพี่น้องนี่จ้ะ นี่ส้มตำยายเพลิง ส้มตำอีเพิงกันแล้วกันสิว่ายายเพลิงก็สิโพดโพ มือสีเหลืองนะพี่น้องอัน ไอ้มักปลาดุกขมิ้น เดี๋ยวแกะกันเลย โอ้ย มึงสีสันเป็นตาแสบบ่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแสบเนาะกินกับขนมเส้น กุ้งสดเท่านั้นล่ะพี่น้อง ขออนุญาตแกะก่อนนะพี่น้องจ้าเสียงคือสิมันยอมมาเนียม นี่จ้ะ เทเลยเนาะอื้อหือ โอ้น้ำแดงใจวายพี่น้อง คืออยู่ใดส้มคืออยู่ใด อืมอยากกิน อยู่เยอรมัน บ่มีหม่องไปซื้อพี่น้องมันเป็นตอนจังซี่เลย อืม เครื่องเคียงเฮาก็ต้องมาพี่น้อง ซุปเปอร์ตีนคือเก่า ตีนไก่ตีนไก่พี่น้อง เครื่องเคียง กุ้งสดจ้ะ เออใส่น้ำปลามาแล้ว กุ้งสดคือเก่า เอาจุ่มๆน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะอืม โอ้ย ใหญ่ๆ คกนี่ เหยียบพันหมดเลยพี่น้องบักฮุงมันแพงบ่แม่นหยังดอกพี่น้องเอ้ย บักฮุงแพงขึ้นกิโลละสิบสามออยแต่กี้สิประมาณสิบสองออยสิบออยจังซี่เนาะ มาจากพี่น้องแซ่บๆนำกัน โอ้ยมาจากพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกัน เมื่อกี้แบบ บ่ได้บีบบักนาวใส่ ใส่แต่บักขามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเอากุ้งไปแช่น้ำก่อน อืม บีบบักนาวใส่จักหน่อยอืม ใส่หลายๆมันสมแล้วพี่น้อง ขนมเส้นของเรา โอ้ยยางเหยียบอิหยังคือเจ็บตีนแท้พี่น้อง อืม อืม ผักเข้ากับมีผักชีพี่น้อง ผักชีกำละห้าสิบห้าบาท รวมกับตัวนี้นำซื้อมาจากร้านตุรกี ต้นหอมบักทั่วแปบ บักทั่วแปรผักกาดขาวแล้วก็อิหยัง อิหยังนี่ ผักชีลาวอืม ก็ อืม หั่นเส้นคือเราพี่น้อง อัดวิดีโอมันเบิ่งอืม ความกรอบแบบ ยกให้เลยเอา รู้สึกว่า มันได้ texture ความกรอบทุกคนฮะ อืม พี่น้อง แซ่บเลย แซ่บเลยพี่น้อง อืม ส้มตำยายเพลิงส้มตำ อีเพลิง อืม ผักชีบ่มีหากพี่น้องถือได้นี่กำบักสั่งไง หาสิบห้าบาทปกติซื้อร้านไทยได้น้อยๆซ้ำนี่แหละ สองออยกลัวกำเลยเกือบแปดสิบ อืม ต้องประหยัดแล้วพี่น้องของแพงขึ้นหลายจ้ะ อืม ของแพงขึ้นแบบบ่ลืมหูลืมตา เมืองข่าวในเยอรมันบางร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต เขาก็บ่มีสินค้าขายพี่น้องเขาประท้วงกับบริษัทขายมันแพงโพด อืม หมายถึงสินค้าบางอย่างบ่มีขายจ้ะ มาจากแซ่บๆนำกัน อืม อืม สีแดงดีเนาะ มันพริกปั่นพี่น้อง อือหือเสียงกรอบสะเทือนหูเลยไหม อืม มันเป็นน้ำบะฮุงเฮาน้ำแหละแล้วก็มันเป็นเส้นใหญ่สิเนาะ พอตำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้จากชั่วโมงสองสามชั่วโมงพี่น้องอืม อืม มันก็เลยกรอบ อืม เส้นบะฮุงแค่น้ำแข็งไว้ยังกรอบบ่พี่น้องอืมผักกาดขาวหนูก็เหี่ยวเลย อืม แซ่บแห้งกรอบสนั่นหวั่นไหว เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยจ้ะ ต้องหาแนวมานั่ง ให้มันสูงๆกว่านี้จังหน่อย อืมผักชีสดแห้ง เหมือนกำลังตัดมาจากสวนเขานำเขาจากหม้องใด พอเสียมาลองสด ให้ให้มันดูยิ่งใหญ่ทุกคน ซื้อขาหมูมาเยอรมันมาแล้วพี่น้องแต่บ่คืออยาก กินคลิปหน้า กินก็ตำบักตัวแบบ นั่งไปนั่งมา คืออยากตำบักหุ่งแบบเส้นแบบนี้เหมือนยายเพิงเนาะ เลยมาตำ มันกรอบแห้ง <laughs> กรอบสุดยอดไปเลย ให้รสชาติเปรี้ยวหวานจังหน่อยพี่น้อง หอยไข่ยำเลยกุ้งสด นั่ง อืม ซื่น ตอนตำเนี่ยบ่ได้ใส่ผักนาวลงไปพี่น้อง เดี๋ยวสิ พามาตำให้เบิ่งคลิปหน้าเดี๋ยวไปตามหาบักฮุงถือก่อนเนาะพี่น้อง ว่าสิเปลี่ยนไปตำหัวคนละบี บักฮุงหน่วยทอ อ่อนเหยาะ จอยๆ สามสี่ร้อยบ่ไหวบ่ไหว ต้องซื้อบักฮุงหน่วยกลมๆมากิน เดี๋ยวงบเฮ็ดคลิปสิเบิดก่อนนะ เดี๋ยวไม่ได้ไปต่อ <laughs> ของแพงแห้ง ยอม กรอบเท่านั้นวันไว้ให้ดี เอาเส้นนี้ก่อน แสบพี่น้องกำลังแสบเลย อืม ยอมในความกรอบของมัน แต่ว่าตำแล้วต้องเอาไปแช่ตู้เย็นจากสองสามชั่วโมงพี่น้อง กิน กรอบไปเลย อือหือ ม่วนดี อืม มันช่องยำม่วนพี่น้อง อืม อืม ตำบักหุ่งสูตรใหม่แซ่บคือกัน กุ้งสด มันนี่ได้ใส่แบบพอดี ใส่กำลังพอกินพี่น้อง อืม โอ้ กรอบคักแน่ ถั่วตัวนี้ก็แพงอยู่พี่น้องแต่ว่า ร้อยห้าสิบบาทแหละกำนึงแต่ว่ามันได้หลายกว่าถั่วไทยบ้านเฮา ถั่วไทยบ้านเฮาก็ราคาร้อยห้าสิบคือกัน ก็ได้น้อยปริมาณมันน้อย หมายถึงชุดหนึ่งนะ เราต้องประยุกต์การกินเอา เอาไว้นำมาตำถั่วคือจาก อืม ลวก เขาขายแต่ใบมันพี่น้อง อยู่ร้านแบบ อาเสิร์นว่าร้านหยังร้านคนคือคนตุรกีขายนะพี่น้องอืม ร้านไทยจังสิมีหัก แต่ว่าความถือถือกลัวได้หลาย เนี่ยถ้าไปร้านไทยต้องไปตลาด ตุรกีก่อนแล้วค่อยเข้าร้านไทย เฮ็ดสูตรใหม่นะ ไปหาซื้อผักถึก แต่มันก็บ่ได้มีครบทุกอย่างพี่น้องมีเป็นบางอย่างแต่ก็ดีเราได้ประหยัดแน่ อือหือ หาไปพอบักหุ่งดิบจ้ะ อื ส่วนหลายแต่บ่แม่นร้านไทยเขาก็สิเอาแต่บักหุ่งสุกมาขายอืม ตัวดิบเขาก็สิเสื่องไว้ก่อน สิได้ไปถามเขาแหละว่ามีบักหุ่งดิบขายบ่ ฉันเอาตัวดิบๆสุกๆบ่เอา มันถือกว่ากันอยู่พี่น้อง แต่มันกับบักหุ่งคนละพันเนาะบักหุ่งน้อยกลมๆ อืม จับตีนไก่มาผิดถุง อืม ถุงเปื่อย หาเบน อืม เสียงตู้เย็นได้ยินบ่พี่น้อง อืม เอากุ้งสดออกมาหน่อยบ่คือว่ามันสิแซ่บบัดนี้ บ่น่าขนมเส้นไปจับจุ่มเลย เอาน้ำมันไปขูดเส้นบักหุ่งใส่อีก แซ่บ อืม เอาข้าวปุ้นลงไปอีกกันพี่น้อง แซ่บ ความกรอบยกให้เลยที่หนึ่งเส้นบักหุ่งแบบนี้ เฮาลองเอาลองเอาเส้นบักหุ่งธรรมดาเฮาไปแช่ตู้เย็นเบิ่งมันสิกรอบบ่ ก็สิกรอบคือกันล่ะ อืม ตอนตำบักหุ่งตะสูตรนี่ น้ำมันหลายพี่น้อง ดีใส่ตา เกือบเกือบ ตอนคนน่ะมันดีใส่ตา แบบ ส่วนหลายซื้อผักชีจากร้านไทยมาไม่ได้ย่อมกินพี่น้องเอ้ย อืม ได้หลายอีหลีเด้อเบิ่งนี่ ตอนนี้ท่านได้ล้างนะพี่น้องตอนกินท่านจังสิล้างว่ามันสิเปื่อยอืมล้างดีๆ มันมีขี้ดินอยู่ อืม ใส่ซื้อมาสองกรัมเลย กินให้มันหายากไปโลด อืม เมนูยำมากินเนาะพี่น้อง มันต้องมีผักชีบางเทื่อก็เอาไอ้ ต้นขึ้นฉ่ายมาใส่แทนผักชีเนี่ยเพราะว่ามันมีอยู่ข้างระเบียงค่ะพี่น้อง อืม ซิมน้ำก่อน เปรี้ยวหวานนัวปลาแดก ของเผ็ดแห้งเผ็ดแห้งสู อืม อืม แสบแก้วหูไปเลยจ้ะแม่ ลองเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตำเปรี้ยวๆหวานๆอย่าเผาใส่บักนาวใส่น้ำมะขามเปียกนะ บักนาวเดี๋ยวค่อยมาบีบใส่ที่หลัง เราไปแช่ตู้เย็นไว้ สักชั่วโมงสองชั่วโมง นำเลยบัดนี้กรอบแท้ แต่บะหัวมันไม่เกี่ยวกับบะฮุงบ่เนาะพี่น้องเนาะ หนูใส่บะฮุง พันแบบสำหรับตำส้มตำนะพี่น้อง มันยาวๆอืม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่มากติดตามรับชมน้องพี่น้องปากโปอีกแล้ว ตำย่ำได้กะขาแต่พี่น้องจะขอ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ถ้าพ่อแม่พี่น้องมาคลิปจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนะนะคะเนาะอืม ส่วนนี้ก็เอาเงินไปลงทุนกับ การซื้อของมาเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้องแต่อย่างนึงมันก็มีความสุขนั่นแหละ อืม งดซื้อของอย่างอื่น <laughs> อืม อยากเฮ็ดเนาะอืมมันคือความฝัน บึ้ย อันไหนพี่น้องมันอยากเฮ็ดพอได้มีหมู่กินกินคนเดียวอยู่นี่ก็เหงากินไปก็สิหลับ <laughs> ได้กินได้เว้าได้เฮ็ดคลิปสิก็คือจังไข่แน่พี่น้องจ๋าก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์มา เว้ากันเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิ มาตำให้เบิ่งว่าหนูใส่สูตรจังไดน้ำคือแดงใจไว้จังซี่นะ อืมใส่สูตรใดตำ อืม สูตรใส่พริกหลาย <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆค่ะขอให้อยู่ดีมีแฮงพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ